สวัสดีครับ ร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับ วันนี้มารีวิว โตโยต้า ยารีส นะครับ คันนี้นะครับ ลูกค้านะครับเข้ามาจัดเป็นล้อใหม่มือหนึ่งตัวโชว์นะครับ ตัวนี้เป็นงานคอสมิกนะครับ ตัวนี้ขอบ สิบห้า นิ้วกว้าง เจ็ด ออฟ สี่สิบ นะครับ สเปคนี้จะไม่ล้นซุ้มล้อนะครับ ผมใส่กับ โตโยต้า ยารีส ตัวเก่านะครับ ไม่มีล้นเลยนะครับ พอดีมากสวยมากนะครับ ก็เป็นสีแดงแสดนะครับ สดๆเลยนะครับ สีแดงแสดสดๆ ย้ำนะครับ เป็นล้อใหม่มือหนึ่งตัวโชว์นะครับ ก็เจ้าของเดิมจับคู่กับยางเป็นยางไทยแลนเซลนะครับ หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ สิบห้า นะครับ เป็นยางใหม่นะครับ ลายสวยนะครับ นี่นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับ สวยมากๆ พอใส่แล้วนะครับ ก็ประกอบใส่ถ่วงครบ แถมน็อตล้อโปรเจกต์นิวนะครับ แล้วก็ แถมปลอกกันสั่นให้ด้วยนะครับ ก็ ชุดนี้ก็จบแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ได้เป็นล้อแท้คอสมิกนะครับ พร้อมยางใหม่ยางไทยนะครับ ลูกค้าใช้ล้อเก่า turn นะครับ เป็นล้อมือสองมา turn นะครับ ใช้งบแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ สวยมากๆนะครับ ชุดนี้ ใส่ดีไม่ล้นซุ้มครับผม โตโยต้ายารีสนะครับ พี่ๆท่านไหนขับรุ่นนี้อยู่ก็แนะนำเลยนะครับ สวยอยู่นะครับ ก็เป็นล้อดำตัดแดงอีกมิติอีกมุมมองหนึ่งนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ สวยตัดเด่นๆนะครับ ความชอบของคนเราไม่เหมือนกันนะครับ แต่ที่แน่ๆคือได้ล้อใหม่ยางใหม่ งานดีแน่นอนนะครับ ร้านเติร์กแม็กซิ่งรับประกันคุณภาพนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจล้อแม็กติดต่อมาหาร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินได้นะครับ รับประกันว่าสวยแน่นอนทุกคันนะครับ ราคาไม่แพง โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ